เอาล่ะครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยอยู่กับผม MasterNova ใน Q&A ครั้งที่1เอาล่ะก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องคำถามต่างๆและการตอบคำถามผมนะขอขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามจนตอนนี้ช่อง MasterNova ของเราถึง 1,000 Subscribe แล้วขอขอบคุณที่ยังติดตามแล้วก็ยังคงรอคอนเทนต์ของผมอยู่นะ ก็กิจกรรม Q&A นี้ก็เปิดให้เล่นมาประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้วนะตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาจนตอนนี้ก็วันที่อัดคลิปก็วันที่ 6 มิถุนายนนะก็ถือว่าเป็น 1 สัปดาห์เต็มๆเลยแล้วกันสำหรับ ช่วงตอนที่ 900 ถึง 1,000 Subscribe นะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะที่มาเล่นกิจกรรมนี้ด้วยกันตอนแรกก็กำลังกลัวอยู่ว่าจะเฟลหรือเปล่ากลัวว่าจะมีคนมาถามน้อยแต่สุดท้ายก็กลายมาเป็นคลิปนี้จนได้ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกัน โอเคก่อนอื่นเลยเราจะมาเอาคำถาม basic ก่อน ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็เป็นอัตชีวประวัติของผมนะครับ เอาล่ะมาเริ่มที่คำถามแรกเลยจากคุณมิสเตอร์เร็กซ์นะ พี่ฮะพี่ฮะชื่อเล่นพี่ชื่ออะไรฮะ ครับผมชื่อเล่นของผมชื่อว่าประกายประมาณว่าประกายดาวหรือว่าประกายแสงอะไรประมาณนั้นแต่ว่าสมัยก่อนครับตอนที่ยังเด็กๆอยู่ก็คนในบ้านชอบเรียกว่ากายเพราะมันสั้นดีทำให้ถ้าเกิดใครนั้นรู้จักกับผมหรือว่าอยากจะพูดชื่อผมในชื่อเล่นเนี่ยก็พูดชื่อว่ากายได้ครับเพราะว่ามันพูดได้ค่อนข้างง่าย คำถามต่อไปครับ จากคุณอีวานอ่านผิดขออภัยนะเพราะว่ามีการแยกระหว่างตัว A กับตัว N ด้วย พี่เป็นคนจังหวัดอะไรมีช่องทางไหนเพิ่มเติมให้ติดตามผลงานพี่อีกไหม ปอล่อหนูติดตามพี่เพราะเสียงและเอกลักษณ์ในการพูดมันมีเสน่ห์มากๆเลยชอบมากโอเคครับก็ขอขอบคุณที่ ชอบเรื่องสำเนียงการพูดของผมนะแล้วก็อีกคนหนึ่งกับคุณเร็กซ์เปอร์นะ พี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับโอเคผมเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็บางครั้งที่พูดเนี่ยก็จะมีเสียงเนอๆของผมนะก็ถ้าเกิดใครนั้นสงสัยว่าทำไมบางครั้งผมพูดเนอเนี่ยผมก็เป็นคนสุพรรณตั้งแต่กำเนิดนะครับ แล้วก็สำหรับช่องทางการติดตามเพิ่มเติมก็ตอนนี้ผมมีแฟนเพจ Facebook ชื่อว่า MasterNova แนะนำให้กดที่ลิงก์ด้านล่างนะเพราะว่าถ้าเกิดไปพิมพ์เองใน Facebook เนี่ยจะเขียนค่อนข้างยากนิดนึง แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับทั้ง2คนเลย ต่อไปครับขอเป็นแบบคอมโบมั่ง คนแรกครับคุณจิรัตน์อายุเท่าไหร่ครับคุณณัฐกฤตนะอายุเท่าไหร่ครับ แล้วก็คุณปามปามอันนี้อ่านผิดขออภัยนะครับ อยากรู้พี่จบอะไรมาครับแล้วก็คนสุดท้ายนี้ขอบอกเลยว่าผมอ่านไม่ได้จริงๆนะผมขออภัยด้วย พี่มีหน้าตาเยี่ยงไรอายุเท่าไหร่และสุดท้ายพี่จบมหาลัยหรืออยู่มหาลัยอะไรครับ โอเคครับผมนั้นอายุ17ปีนะ โอเค หลายๆคนงงเลย ผมอายุ 17 ปีครับ ตอนนี้กำลังจะศึกษาที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยที่ตอนนี้ยังก็มีเล็งมหาลัยไว้แล้วแหละ แต่ว่าหลายๆคนนี่อาจจะยังไม่รู้ว่าผมนั้นยังไม่จบม.ปลายนะ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดใครนั้นอยากเรียกผมว่าน้องผมก็ได้นะ ผมได้อยู่แล้ว เรียกผมว่าน้องก็ได้นะ หรือว่าจะเรียกผมโดยชื่อเล่นก็ได้ ส่วนเรื่องหน้าตานะครับ บอกเลยว่า <laughs> ถ้าเกิดใครนั้นรู้จักผมหรือว่าใครที่อยู่ในเพจ Legend of Runeterra Thailand Community เนี่ย น่าจะเห็นผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งนะที่จะแชร์คลิปของ MasterNova ลงกลุ่มเกือบทุกวัน ใช่ครับ นั่นคือผมเอง ผมชื่อจริงชื่อจตุรพัฒน์นะ แต่ว่าเอาเรื่องของหน้าตาก่อนสำหรับหน้าตาผมนะเป็นประมาณนี้เลย อ่ะ เราจะ <laughs> นี่แหละหน้าตาผม ก็เป็นคนที่ค่อนข้างตัวใหญ่นะ แล้วก็หน้าตาก็ประมาณนั้นแหละ ซึ่งมันก็จะตรงกับคำถามข้อต่อไปครับ กับพี่หล่อไหมครับ <laughs> ก็ขอบคุณที่ถามนะ ถ้าเกิดตอบตามตรงก็คือหล่อมากครับ หยอกหยอกหยอก เอาเป็นว่าหล่อไม่หล่อเนี่ยมันอยู่ที่หัวใจแล้วกัน ถ้าเกิดเรานั้นมีจิตใจที่ดีเนี่ย ถือว่าเรานั้นเป็นคนหล่อนะครับ คำถามต่อไปจากคุณ ไม่ได้เขียนว่าเบรดนะ น่าจะอ่านว่า The Brad Cot หรือเปล่านะ ก็อ่านผิดขออภัยเช่นเคยครับ พี่คิดไงถึงได้มาทำ YouTube เหรอครับ แล้วใครเป็นแรงบันดาลใจครับ แล้วก็คำถามจากอีกคนหนึ่งก็คือคุณอ่านยากทุกคนเลยฮะ อัลฟิสิตหรือเปล่านะ คุณอภิสิทธิ์หรือเปล่า ก็อะไรคือแรงบันดาลใจให้พี่ทำคลิปครับ ตอบตามตรงเลยคือตอนแรกที่เริ่มทำช่อง YouTube เนี่ย ผมเริ่มทำมาตั้งแต่ตอนป.6 นะ สมัยก่อนยังใช้ชื่อเก่าๆอยู่เลย ซึ่งตอนนั้นนี่ก็มีแรงบันดาลใจเป็น Tizzy Game Channel นะ ถ้าเกิดใครนั้นไม่รู้จักนี่ก็ไม่น่าแปลก เพราะตอนนี้เขาก็แทบจะไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับ League of Legends แล้ว ซึ่งตอนนั้นนี่ก็มีความรู้สึกว่าอยากทำช่อง YouTube แล้วก็ผลที่ได้ก็คือเละมากครับ สมัยก่อนคือเละมากเลย จนติดช่วงโควิดนี่แหละทำให้อยากจะกลับมาทำช่อง YouTube อีกครั้งหนึ่งโดยที่มีแรงบันดาลใจเป็น พี่มิก แล้วก็พี่แม็กจากช่อง The Game Room พี่จ๊อบอิโนลินจากช่อง Inolin Channel แล้วก็ลักษณะการพูดจากนายอาร์มนะ ทำให้มันก็เป็น อะไรหลายๆอย่างที่กลายเป็นช่อง MasterNova ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไม่ได้ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยคือ เรื่องของท่านผู้ชมที่ติดตามนั่นแหละ จริงๆแล้วตอนแรกกะจะทำเป็นแค่งานอดิเรก แต่ว่าหลังจากที่เริ่มมีผู้ติดตามเยอะขึ้น มีคนคอยแคร์ในคอนเทนต์ของผมเนี่ย ผมก็เริ่มรู้สึกยินดี แล้วก็เริ่มอยากจะทำคลิปให้มากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันทุกคนเลยนะ ต่อไปครับจากคุณกัญญวีนะ ทำไมถึงชื่อ MasterNova โอเคครับ สืบเนื่องจากคำถามก่อน ตอนที่ผมอยู่ป .6 นั้น ผมนั้นใช้ชื่อช่องว่า Emperor Guy Channel Emperor ที่แปลว่าจักรพรรดิคือตอนนั้นอาเซียใน League of Legends มันเข้าไง ซึ่งฉายาของอาเซียเนี่ยคือ The Emperor of the Sand ซึ่งมันเท่มาก ผมเลยเอาชื่อของ Emperor เนี่ยมาตั้งเป็นชื่อ แล้วก็เอาชื่อเล่นตัวเองเนี่ยไปใส่ข้างหลัง ผลตอบรับก็คือเละมาก ชื่อที่ 2 คือ S Card Channel คือตอนนั้นเนี่ยชอบเรื่องไพ่มาก แต่ไม่ใช่การพนันนะ ไม่ใช่การพนัน ที่ชอบเรื่องไพ่เนี่ยคือชอบเรื่องมายากลเกี่ยวกับไพ่ เป็นพวก Street Magic อะไรพวกนั้น คือเขาจะมีการเล่นไพ่กัน ทำให้ผมนั้นตั้งชื่อช่องว่า S Card Channel แต่ว่าไปมาเนี่ย พอถึงช่วงม.2 ช่วงนั้นเป็นช่วงที่บ้าเรื่องอวกาศมากครับ ซึ่งตอนนั้นนี่ก็มีชื่อของ Nova Nova ที่แปลว่าการระเบิดของดวงดาว หรือว่าการระเบิดที่ยิ่งใหญ่ หรือว่าการกำเนิดของดวงดาวเนี่ย มันดูดี และผมก็กำลังคิดว่าจะเอาชื่ออะไรมา นอกจากคำว่า Nova อีก Master พอพูดคำว่า Master เราก็คิดถึงเจ้านาย แต่ว่าคนที่มีความสามารถเนาะ ซึ่งตอนนั้นนี่ก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ก็เลยตั้งชื่อช่อง MasterNova เลยครับ นี่คือที่มาของ MasterNova ไม่ได้ไปพาดพิงกับศิลปินของฝรั่งนะ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมีวงดนตรีชื่อว่า MasterNova นะครับ อัปเดตสถานการณ์ครับ คือตอนที่ผมนั้นอัดเสียงเตรียมทำ Q&A เนี่ย คือผมทำวันที่ 6 เนาะ ตอนนี้ก็วันที่ 7 แล้ว ก็มีคนส่งคำถามมาอีกหนึ่งคำถาม ซึ่งผมก็ไม่อยากจะข้ามไปนะ กับคุณ BF God นะครับ ก็เขาถามว่า ผมอยากรู้ว่าทำไมพี่ถึงทำช่อง YouTube และพี่ชอบยูทูบเบอร์คนไหนที่เกี่ยวกับเกมของ Riot ผมชอบพี่หน้าเกมเมอร์ครับ โอเคครับสำหรับ ที่มาของการทำ YouTube เนี่ยก็บอกไปตั้งแต่คำถามก่อนเนาะ แต่ว่ายูทูบเบอร์ที่ผมชอบเนี่ยก็มีหลากหลายคนเลยนะ หลายคนมากๆที่ทำเกี่ยวกับ Riot เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเอาของคนไทยก่อน คนแรกไม่สิ เรียกว่าคู่แรกดีกว่า คือพี่มิก พี่แม็ก The Game Room นะ อย่างที่บอกไปว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำช่อง YouTube ในปัจจุบัน ก็ผมชอบที่พวกเขานั้นถ่ายทอดจักรวาลของ League of Legends แล้วก็ตัวส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบติดตามในเรื่องด้วย ก็การที่เขานั้นมาเป็นตัวกระจายเสียงหรือว่าเป็นเสียงหนึ่งที่แสดงความยิ่งใหญ่ของโลกของ Runeterra เนี่ย ผมเลยชอบพวกพี่เขามากๆ ต่อไปคือนาคามะครับนาคามะเกมเมอร์หรือว่านาคามะ Channel เนี่ยเป็นผมชอบแก๊งเขานะ แก๊งเขาเป็นแก๊งที่แบบอาจจะมีสาระก็ได้ หรือว่าอาจจะเน้นเรื่องการเล่นมุกจนเป็นตลกคาเฟ่ไปเลยก็ได้ คนที่ 3 ก็คือพี่ DX ครับพี่อาร์ม Dirty X คือชอบพี่แกตรงที่ทำการ entertain ได้สุดยอดมาก เขาเป็นคนที่เล่นเกมแล้วสนุกนะ แล้วก็ถึงช่วงนี้พี่แกจะเพิ่งผ่านมรสุมไป แต่ว่าก็ยังคงสู้ชีวิตอยู่ครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่เขาแล้วกันนะ ต่อไปก็คือพี่จ๊อบอิโนรินครับอิโนริน Channel เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมติดตามตอนที่ผมนั้นเพิ่งเริ่มเล่น Hearthstone ก็ชอบพี่แกนั้นแคร์คนใน stream เขามากๆ คือผมก็เป็น supporter ของพี่แกใน Facebook แต่ว่าตอนนี้พี่แกไป stream ใน Twitch แล้ว แต่ก็ยังติดตามอยู่นะครับ สุดท้ายเลยก็คือพี่หน้าเกมเมอร์ ใช่ครับ ผมเองก็เป็นแฟนคลับพี่หน้าเกมเมอร์ ถึงตอนนี้เขาจะแทบไม่ได้ลงคลิปแล้วก็ตาม คือพี่นาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมนั้นเริ่มเล่น League of Legends เลย เพราะว่าในหลายปีก่อนเนี่ย ตอนที่ Cinematic New Dawn เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเนี่ย พี่นาเขาก็ได้ทำการ ทำเป็นคลิปพากย์นรกนะ ซึ่งตอนนั้นผมก็หลงเชื่อด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ skill charm ของอาริที่เปลี่ยนเป็น skill ล็อกหัวไม่ใช่ skill shot อะไรเงี้ย หรือว่าการยิง auto attack ของเกรฟให้กลายเป็น Counter Strike เงี้ย ผมก็หลงเชื่อไง และทำให้ผมนั้นได้เข้ามาสู่โลกของ League of Legends ในทุกๆวันนี้นะครับ โอเคครับคำถามชุดแรกจบไปแล้ว ต่อไปไปเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับเกมมั่ง จากคุณพัดดะในนะครับ พี่ main ตัวอะไรใน LOL ครับ โอเค ผมนั้น main คาซาดินครับผม คาซาดินหรือว่าพ่อของไคซานะ เป็นชาวชูริมาซึ่งตอนนั้นชอบregion นี้มาก คือชูริมาเนี่ยคืออาณาจักรแห่งทะเลทรายที่ล่มสลายในเรื่องของ League of Legends โดยที่จะมีตัวแทนที่ชื่อว่าแอสเซนครับ เป็นตัวแทนของความสามารถ ของเทพอะไรประมาณนั้น ซึ่งแน่นอนเหตุผลที่ชอบชูริมาเพราะว่าตอนป .6 อาเซียมันเข้า แล้วผมก็ชอบตัวละครอย่างอาเซียมากๆ จึงเริ่มติดตามเนื้อเรื่องของลีก แล้วก็ได้รู้จักอาณาจักรชูริมาไปเรื่อยๆ และประจวบเหมาะกับตอนที่ตอนนั้นน่ะอยู่ช่วงม.2 ที่ชอบ อวกาศอยู่ แล้วตอนนั้นก็มี skin ที่ชื่อว่า Cosmic River คาสดินเข้าทำให้ผมนั้นรู้สึกชื่นชอบในตัวละครตัวนี้ อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ชอบเลยก็คือตัวละครมัน warp ได้ เวลาตัวละครไหนที่มีการ blink แล้วมีการ teleport เนี่ยผมจะชอบเป็นพิเศษเลย คำถามต่อไปครับกับคุณ พิสานุนะครับ ก็คำถามก็คือ สุดยอด deck ลูกรักของพี่กับอีกข้อแชมเปี้ยนลูกรักของพี่ โอเคครับ deck ลูกรักของผมตอนนี้คือ deck ของด็อกด็อก TF Swain กับอีก deck หนึ่งที่กำลังจะมาสู่สีกันแต่ตอนนี้ผมยังเล่นได้ไม่เยอะเท่าไหร่ยังไม่ได้มี win เยอะขนาดนั้นก็คือ deck ล่าสุดที่ทำ deck เป็น deck guide ไปครับ นั่นคือ deck ของ TF Century ก็ขอบคุณคนที่ส่ง request มาด้วยนะ ผมก็ไม่คิดว่าตัวเองนั้นจะได้เล่น deck ที่น่าสนุกขนาดนั้นนะครับ แล้วก็แชมเปี้ยนลูกรักก็ถ้าเกิดในเกม Legends of Runeterra เนี่ย ก็ยังคงชอบ Twisted Fate อยู่ครับ ถ้าเกิดใครนั้นได้ดูคลิปเก่าๆผม จะรู้ว่าแชมเปี้ยนตัวแรกที่ผมเล่นน่ะคือ Twisted Fate แล้วก็เป็นแชมเปี้ยนที่ผมชอบมาก จากนั้นก็เป็นอาเซียแล้วค่อยเป็นคาสดินจากคำถามก่อน ประมาณนี้ครับกับตัวของแชมเปี้ยน ต่อไปอยากเห็น deck Frostbite ครับ โอเคสำหรับ deck Frostbite นี้เคยทำไปแล้วนะสำหรับ ใน deck guide part ที่ 2 คือผมไม่แน่ใจว่าอันนั้นคือ Frostbite Control ตามที่เขานั้นต้องการหรือเปล่า แต่ว่าถือว่าใกล้เคียงสุดในการสำหรับใน deck guide part ที่ 2 นะ เป็น deck ที่ชื่อว่า True Ice นะครับ ก็ไปติดตามกันได้ อันนั้นเป็น deck Frostbite Control จากคุณ Mystery นั่นเอง ต่อไปสนใจรับเด็กฝึกงานไหมครับ ไม่ ไม่อะ หยอกหยอกหยอกก็อันนี้เป็นเพื่อนผมนะที่มาเม้นแต่ว่าอย่างที่บอกไปครับว่าผมนั้นอายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้น ยังไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะสามารถทำงานหาเงินอะไรได้ หรือว่าไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะเปิดบริษัทในการ ทำเกี่ยวกับช่อง YouTube และอีกอย่างหนึ่งก็เคยบอกไปแล้วแหละว่าตอนนี้ YouTube กลายเป็นงานอดิเรกที่ผมชอบทำไปแล้ว ดังนั้นแล้วเรื่องรับเด็กฝึกงานเนี่ยอาจจะไม่นะครับ โอเคครับคำถามข้อสุดท้ายในวันนี้ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยๆ แต่ว่าอยากจะ มาเล่นสนุกกับทุกคนกัน โอเคครับ จากคุณเด็กดีมั้ง Q&A พี่จะทำเกมอื่นนอกจาก LOR หรือเปล่า โอเคครับ ขอบคุณที่ถามคำถามนี้มานะ เพราะว่าผมนั้นก็ไม่เคยได้พูดไปในคลิปไหนๆเลยนะว่าผมนั้นมีเกมอื่นอยู่ โดยที่ใน Legends of Runeterra ที่ผมทำเป็นคลิปหลักเนี่ย เพราะว่าผมเป็นคนชอบเล่นเกมการ์ดมากๆ แล้วก็ชอบติดตามเนื้อเรื่องใน League of Legends สุดๆเลยนะ โดยที่ตัวผมเองเนี่ยก็ยังเล่นเกมอื่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็น League of Legends Rainbow Six Siege รวมถึง Valorant เกมที่Riot นั้นเปิดตัวมาได้ค่อนข้างโอเคนะ ผมชอบมากเลย แม้ว่าตัวละครบางตัวนี้จะหน้าคล้ายๆกับตัวละครในลีกก็เถอะ อย่างไวเปอร์เนี่ยหน้าคล้ายๆกับฟิโอล่าเลย <laughs> เจนนี่ก็เหมือนกับอาคาริอ่ะ มันคล้ายๆ KDA อาคาริเลยอ่ะ มีใครคิดเหมือนผมไหม เอาเถอะ แต่ว่า ตอนนี้ครับผมนั้นน่าจะยังไม่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Valorant เพราะว่าผมนั้นยังมีปัญหากับการ render ภาพของเกมเกมนั้นอยู่ คือตอนที่ผมถ่ายเนี่ยเกม Valorant เนี่ยจะมีความลื่นไหล คือตอนผมเล่นผมมันลื่นไหลนะ แต่พอแบบมาดูวิดีโอที่ render หลังจากตัดต่อไปจริงๆเนี่ยภาพมันกระตุกมากๆทำให้ผมนั้นไม่สามารถลงคอนเทนต์เกี่ยวกับ Valorant ได้จนกว่าผมจะไปแก้ปัญหานี้นะครับ รวมถึงเกมอื่นๆ คือตอนนี้กำลังรอเกมหลายๆเกมของ Riot อยู่ ไม่ว่าจะเป็น League of Legends Wild Rift หรือว่าจะเป็นเกมอย่าง Rune King เกมจาก Riot Reforged ที่Riot สัญญาว่าจะปล่อยตัวมาในปีนี้นะ แต่ว่าครึ่งปีแล้วก็ยังไม่มีtrailer อื่นเข้ามาเลยนะครับ จบไปแค่นี้ละกันสำหรับตัวของ Q&A ใน part แรก บอกเลยว่าชอบมากๆที่มีคนนั้นเข้ามาถามกันเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเกิดใครนั้นไม่ได้ ส่งคำถามหรือว่าส่งคำถามไม่ทัน หรือว่าอยากเล่นอีกนะ ก็สามารถพิมพ์ได้ในคลิปหลังๆเลยนะ ถ้าเกิดมันมากขึ้นมากขึ้น ผมก็จะทำเป็น part ที่ 2 นะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอจบกันไปด้วยคำพูดที่ทุกท่านรู้ดีนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today is good day to play ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ